สวัสดีค่ะ KuraPura Home Resort เขากะโหลกปรานบุรีนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าติดต่อกันยังไง หลายคนบอกว่าอยากติดต่อมากเลยอยากจะจะมาเหมานะคะ ราคายังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสไม่ตรงวันหยุดราชการนะคะ ลดให้ แต่ถ้าเกิดวันปกติค่ะ ขอเป็นราคาปกติ แต่เดี๋ยวแถมอย่างอื่นให้แล้วกันค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ หก หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ add ไลน์ได้ค่ะ C U T J A A นะคะ ก็เป็น Foursquare Twitter Facebook อะไรได้หมดเลย มาถามราคาได้หรือว่าเอาภาพอัปเดตได้วันนี้ฝนเพิ่งลงนะคะ แต่เราก็มีการดูแลไม่ต้องกลัวเลยค่ะ มาที่คุราปุระนะคะ เราจะมีการดูแลใส่ใจลูกค้าอย่างดีทีเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกับทุกท่านได้อีกนะคะสำหรับโปรโมชั่นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นดีสุดๆแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ add ไลน์มาค่ะ แล้วแคทก็จะส่งข้อมูลเกี่ยวกับรีสอร์ทไปให้ถึงที่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ